บอกไว้เผื่อลืม
หนูมีคีย์ลัดกดแล้วพี่อยู่สบายมากเลย
มีล็อกเครื่อง
ไม่ต้องชิปแท็บ้ออกไป
โอ เออพี่ว่าจะถามแกอยู่หลายทีแล้ว
เดอะเรดมาแล้ว ซาเคียเรดอยู่ตรงซาเคียนะ
อยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผม
ว่า
โอเควิ่งก่อนลูก
ไม่อยู่หลังพี่เจ
เออเอาดิเอาดิ
นี่คุมเครื่องตรงนี้คุม
แต่ ว่า
อยู่ขึ้นบ้านกลางบ้านกลางไม่
เครื่องหมดเลย
แล้วพี่จะพูดอะไร
คุมครับ
อ๋อพี่จะถามว่าไอ้แกตั้งค่าไงให้ Discord มันไม่มีเสียงเวลาเรากดแบบเสียง mute ไมค์อย่างเงี้ย
รูน
นึกออกปะ
ฮะไม่ตั้ง
ไม่ได้ตั้งเหรออ๋อคือหนูก็ได้ยินเสียงตะดึงตะดึงอย่างนั้นอยู่เหรอ
คือเวลาเราเข้าโหมด stream อะพี่
เออ
มันจะ mute เสียงทุกอย่างให้
โอ้โหแล้วแบบนี้
อ๋อเหรออ๋อก็นึกว่าหนูปิดได้เพราะพี่หาทางปิดอยู่เพราะพี่รำคาญมันมาก
ใช่เพราะกันเสียงรบกวน มีแต่มีวิธีปิด
เข้มปั่นอยู่ตรงไหนอะ
มีวิธีปิดนะ
เหรอ
ใช่
เพราะพี่อยากปิดมาก
คือเสียงที่เราเข้ามาหรือเสียงตอนเราเล่นคนอื่น
ทิ้งนะ ทิ้งนะไม่ได้ไล่ผมต่อนะ
แมวมองซาเคีย
เสียง เสียงเฉพาะเราได้ยิน
โอเค เราได้ยินไปถึงของคนอื่นใช่ไหมค่ะ
วิ่งก่อนก็ได้ลูกเดี๋ยวค่อยคุยกันหลังจบเกมแล้วกันนะ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ อีเหี้ยกูวิ่งมาเจอตาเคียบายบายลูก
หนูอยู่บนบ้านไหมล่ะ
ก็นั่นแหละกูอยู่ข้างใต้บ้านไหมอะ สวัสดีครับ
อ๋อพี่เขาไปหา
หนูไม่น่ามาจูตรงพี่ปั่นเลย
หนูไม่รู้
พี่บอกว่าพี่ปั่นอยู่มึงจะกระทืบเครื่องทำไมมึงมีรูน
นั่งลูก
ขอปั่นฮะ
เร็วๆพี่มา
โอ้โหแย่ละ
พี่ขึ้นไปถอนให้
ไปลูก
โอเคเขาไล่ผม
อ้าวลืมใส่แทงหลังมาโอเค
เฮ้ยโดนติดอะไรอ่ะ โอ้โหถามจริงจาน โอ้โหจานเดินติดอย่างนี้
อืม
เลยลูก
เข้ามา
จาน
มาปั่นด้วย
ในบ้านเล็กสองชั้นเหรอ
ใช่ผมต้องเข้า เขาไล่อยู่ไล่ผมอยู่
เอ้าเมาส์หลุด โอ้โห
โอ้โหเห็นมาถึงข้างบนเลยโอ้โห
เมาส์หลุดโคตรเหี้ยเลยเสร็จแล้ว
โอ้ยเปไม้ไม่ทันอะไรอ่ะ
เข้าบ้านใหญ่แล้วอ๋อ ข้างใต้เลยโอ้โหพี่
แยกย้ายนะลูก
หนึ่งสองสาม
กูหน้าด้าน
อือหือ
ไปเร็ว
ตีคนดู
วาย
คร
บอลัโล่ไหม
บ
อ้าวบล็อกไม่ได้เฉย
เอาโอ้โหมันยังมาโดนกูอีกเนาะ
นั่นดิ
เขาเห็นแล้วนะ
สปรินต์หนูหมดแล้วด้วยประเด็นอะ
เขายักหน้าให้ด้วย ไม่ทันปะน่ะ
เดี๋ยวเจมไปช่วยเดี๋ยวเจมไปช่วยเดี๋ยวเจมไปช่วย
สปรินต์หนูหมดแล้วด้วยประเด็น
โอ้โห สวัสดี my friend นะ
อ้าว
เราหนีไปนู่นก่อนเจม
เครื่องไม่เดินนะเนี่ย
เจมไม่ได้ใส่นี่มาด้วย เอ็มเอา เอ็ม
นี่เออ
เออเออได้ได้ปั่นไปปั่นไปกูมีนี่ให้
พี่หนูเล่นไม้รอบบ้านไปสองอันแล้วนะ
อ่าบทไวเกิน
ไม่งั้นหนูบรอดอะ
เอ็มเอาพุบมา
หนูไม่โดนตามอยู่โอ้โห
ได้เอาพูมา
ได้เล่นอีกไม้แน่เลยเนี่ยเออ
น่าจะได้เครื่องนึงมั้ง
ใช่เครื่องนี้น่าจะได้นะ
แมวยังไม่มอง
ยังไงซาเคีย
ยังจุกอยู่ยังจุกอยู่
ปันอยู่เขาตามตูดหนูอยู่
ขยันเนาะ
เตรียมจะเอากล่องคืนไหมมันหมดแล้วอะ
ไม่เป็นไร
เขาพังมา
เอา
หนูก็จุกอยู่ที่ยอมแล้ว
<laughs> ไม่เป็นไรเอา วางให้หน่อย
ปันอยู่ปันอยู่
อ๋อเขาพังไม้หมดเลย
หึ
เอ็มไม่วางเหรอ
อะอะไรวะ
ไม่กูไม่อยากหยุดวิ่งไงเดี๋ยวสปรินต์มันรี
อ๋อโอเคเก็ต
<laughs> เดี๋ยวกูวิ่งต่อไม่ได้ นั่นมันสาเคียนี่นะเปี้ยงเขาให้
โอ๊ยเดี๋ยวโอ๊
นี่ไงซาเคีย
ยนางไม้อยู่ตรงไม้ตรงไม้โอ้โหเดี๋ยวนะ
อุ้ยไม่ทัน
ไม่เป็นไรพี่
ทัน
ทันไหม
สวยสวยสวย
สวยงาม
สวยขอบคุณค่ะ
มากครับสวยมากครับสวยมากครับ
ไม่รู้อะ
ไปลูกวิ่ง
โอ๊ยโอ๊ย
ไปไปไปกูบล็อกให้ก่อนทีนึง
เห็นเราเห็นกำแพงบุ่มๆตรงนั้น
อ้า
อะเดี๋ยว
เสร็จเสร็จเสร็จอีกเครื่อง
ไปลูกไปไป
เขาเล่นหนูอ่ะเขาบ้านบอก what the fuck
เฮ้แมวมอง
เตรียมฮิวเปล่าเขาไล่อยู่
ไม่ได้หนูไม่ได้หนูล้ม
ไล่พี่เอ็มไล่พี่ไล่ตะเกียร์นี่หว่า
ไม่ทันใช่พี่ทิ่มบันไดนะพี่ทิ่มแทง
เอ้กูรู้สึกว่ามันเห็นเราอ่ะ
โบก
โหจะเหลืออะไรนะ
เห็นดิพี่
เอ้ ริววิ่งดีกว่าไหม
ไม่ทัน
โอ้ยโอ้ยเมาส์ เดี๋ยวเจมส์ช่วยเองครับ
อ๋อ
ถ้าถามว่ามันจะแดกกระบาลใครอะเหรอ
แต่กับวันพี่เอมไง
ต้องเต่าเลย
อ่ะเดี๋ยวไปช่วย
กูนี่ไงมาแล้ว
โอเคโอเค
เออ
เออ
เออมาสายหน้าด้วย
คุณเจปะเนี่ย
อ้าวเกม
ไม่หรอก
เขามานี่ละซาเคีย
ไม่แมวพี่ไม่เด้ง
อ้าย
เอาวะ
อ้
ไฟฉายขยาย
โอ้ย
าย
ส่วน
อ้าย
ไฟฉายช้าไป
ไฟขยายส่วน
อ้าย
ไฟฉายช้าไป
ไปช่วยเดี๋ยวช่วยเอ็มเองเดี๋ยวช่วยเอ็มเอง
โอ้ยบ้านบ้านหมดแล้วผม
อ้าย
เตรียมกูว่ามึงต้องแทงแล้ววะ
แตกจาน
ก็บอกแล้วว่าหมดแล้ว
เฮ้ยเขามาเอ็ม
อ่าเขาไม่ไล่ผมว่ะ
ไม่ได้อยู่แล้วพี่อยู่ชั้นสอง
เอ็ม ยืนนิ่งงี้มึงเจมก็ไอ้นี่ดิ
พี่อยู่บ้านกลางสองชั้น
หนูก็อยู่ชั้นสองหนูบอกพี่
บ้านกลางสองชั้นบ้านเล็กอ่ะ
เอาเหรอเมื่อกี้อยู่ตรงนี้อยู่เลยว่าแต่ว่า
อ่ะพี่กำลังไปบ้านใหญ่
โอ้ไม่มีที่เล่นเลยอ่ะ
พี่ชั้นสอง ไหนหนูอยู่ไหน
ชั้นสอง
ชั้นสองบ้านใหญ่ใช่ไหมไปด้วย
พี่ชั้นสอง
ไอดอนครับ ไอดอนครับ โดนแล้วครับ เมม
มาเก็บมันโดนมันอยู่ไม่รู้มันอยู่ไหน
กูเนี่ย ผมเนี่ยเมม
ข้างในบ้านพี่อยู่ในบ้าน
เฮ้ยทำไม เมาส์ซ้ายไปแล้วเล่นเกนชินเยอะไปดิ
ทันทัน
เขาออกขวาไปเมื่อกี้ขวาเรา
จาน
ตีพลาดตีพลาด
อ้าว
เจมบล็อกให้เจมมีแทงหลัง
มีแทงหลังใช่ไหมนะ
มีบอลโล่แทงหลัง
ว้าวเขาจะแซงขึ้นมาเขาจะแซงขึ้นนำ
เอ้ยเขาแซงได้
ขึ้นนำได้จริงด้วย
เตรียมล้มแทนเตรียมล้มแทนไม่เป็นไร
เจมส์กูแย่ ว่า
ไม่เตรียมบล็อกอยู่ ไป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  ไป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 ตรงไปตรงไป
วนอะไรเนี่ย
พี่เจมส์ครบไว้ครบไว้ ไว้ใกล้
เอาเอา อะไรกัน ถอดสมองถอดสมองเล่นเหรอ
เขาเท่าไหร่ละ
จ้า
80 80
แล้วไม้ไปแล้วนี่หว่ากูลืม
ไม้ไปแล้วตรงนี้ไม้ไปแล้วดิวเล่นไปแล้วไม่วิ่งมาแตะจริงเหรอ
นี่ไงวิ่งมาแล้ว
บ๊ายบาย
บนเนิน
I love everyone
ยากแล้วพี่
ไปเคลียร์ปั่นอยู่ปะ
ใช่ผมปัด
ปันอยู่ปันอยู่หลังหินที่มีไฟติดอยู่
อุ้ย อุ้ย อะ
อ๋อ นี่ไงพี่ตรงมาซ้ายมือ
ฮะเจมโดนเหรอ
ตรงมา
วิ่งมาแล้ว
น้อง
เขาจะไปใช้ป๊อปนะ
ติงตองแล้ว99มีเครื่อง99จุดก่อนก็ได้ ถ้าเขาวิ่งมานะ
อ่ะฮะ
มาแล้ว
มาจุดเลย
お前はもう死んでいる。何？
โอ้โห
โอ้โหโนวัน
เต็มหัวเลยปากเลยปาก
โอ้ตกใจนึกว่าเขาไลฟ์อยู่
ฮะ
ไอ้ฆาตกรเราเป็นทวิตนะครับทวิตและ YouTube
อ๋อ เอ้ยอ่ะ
โอ้โหโนวันมันวิ่งไวอ่ะ
เขา
ดีใจจังเลย
อาจจะไม่ไลฟ์อยู่แต่เขาอาจจะอัดคลิปอยู่
เขาอาจจะออกคลิปอยู่แล้วตรงนี้เสียงเราจะไปโผล่ในคลิปเขา
ใช่ล่ะ
จีเจ
โลกอะไร
เบลแผล
โหเจอท่อด้วย
ตะกจอย
คุมเกมอะไรขนาดนี้
จีเจเบลแผล ตายฮะอีกแมตช์ เอาแรงกูขึ้นมาแรงม่วงแล้ว เอากูลงไป
โอเค
จีจี
รอดแล้ว
จีจีจี
โอ้กูก็จุกเมากาวนะ ที่กูเจอแต่อะไร
จี